หลังจากที่สมัครเป็นสมาชิกและยืนยันตัวตนกับ Lazada Seller Center เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะสามารถลงขายสินค้ากับ Lazada ได้เลยนะคะ โดยวิธีการลงขายสินค้ากับ Lazada ด้วยมือถือนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เข้าไปที่แอป Lazada Seller Center ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่แอป Lazada แล้วให้เลือกตรงเครื่องมือตรงนี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้ให้เลือกตรงเพิ่มสินค้าตรงนี้นะคะ พอเข้าสู่หน้าจอนี้ก็จะมีให้เราใส่ข้อมูลต่างๆของสินค้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการเพิ่มรูปภาพกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของการเพิ่มรูปภาพนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ทั้งรูปภาพและวิดีโอนะคะ สำหรับวิธีการเพิ่มรูปภาพนะคะ ก็กดตรงรูปภาพตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นดาจะเลือกจากรูปภาพตรงนี้นะคะ เพราะว่าดานะคะมีรูปภาพที่เตรียมไว้ในมือถือแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่แกลเลอรี่ของเรานะคะ ให้ติ๊กเลือกรูปภาพของเราได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถติ๊กเลือกได้สูงสุดถึง แปด รูปภาพนะคะ เดี๋ยวดาจะติ๊กเลือกตรงวงกลมนี้ให้ครบ แปด รูปค่ะ ซึ่งถ้าท่านใดไม่ถึง แปด รูปก็ไม่จำเป็นต้องใส่ครบ แปด รูปก็ได้นะคะ ติ๊กเลือกตรงวงกลมนี้นะคะ เลือกเสร็จแล้วกดยืนยันตรงนี้ค่ะ จากนั้นในหน้าจอของสินค้านะคะ ก็จะมีรูปที่เราเลือกอยู่ตรงนี้นะคะ หากต้องการลบรูปที่ไม่ต้องการให้กดตรงกากบาทตรงรูปได้เลยค่ะ แต่ถ้าต้องการให้รูปใดเป็นรูปปก ให้กดไปที่รูปค่ะ จากนั้นก็จะโชว์รูปภาพขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เรากดเลือกตรงคำว่ารูปภาพหลักตรงนี้นะคะ แล้วรูปที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นภาพปก ซึ่งภาพปกก็จะอยู่ในรูปแรกนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มวิดีโอกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาก็ให้เรามาใส่ข้อมูลด้านล่างนี้ต่อนะคะ มาใส่ข้อมูลชื่อสินค้าได้เลยนะคะ ชื่อสินค้าก็เป็นชื่อตรงๆกับสินค้าของเราได้เลยค่ะ เช่นดานะคะ ขายมะแขวนดาก็จะเพิ่มคำว่ามะแขวนแห้ง และก็ใส่คำอื่นๆเพิ่มเติมต่อได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถใส่ได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษรค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของหมวดหมู่สินค้านะคะ ก็กดเข้าไปตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าสินค้าของเราอยู่ในหมวดหมู่ไหน ก็กดค้นหาตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างเช่นของดาเนี่ยจะพิมพ์คำว่าสมุนไพรแห้ง เพราะว่าสินค้าที่ดาขายเนี่ยเป็นมะแขวนแห้งใช่ไหม แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย ดาก็จะพิมพ์คำว่าสมุนไพรแห้ง จากนั้นด้านล่างนี้มันก็จะมีคำแนะนำหมวดหมู่ขึ้นมา ถ้าคำแนะนำตรงกับหมวดหมู่ของเรานะคะ ก็ให้กดเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นก็กดตรงยี่ห้อนะคะ สามารถค้นหายี่ห้อช่องนี้ได้เลยค่ะ ของดาไม่มียี่ห้อนะคะ ดาเลือก No Brand ค่ะ จากนั้นกดตรงแสดงผลเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ข้อมูลได้มากขึ้น จากนั้นจะเห็นตรงช่องรายละเอียดตรงนี้นะคะ ให้กดช่องนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนี้นะคะ ให้ใส่ข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างที่เราต้องการสื่อให้ลูกค้ารู้นะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็อย่าลืมใส่ตัว sharp และตามด้วยคำ keyword นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะสำหรับตัว sharp และคำ keyword นะคะ ลักษณะการพิมพ์ก็ต้องพิมพ์ตัว sharp และติดด้วยคำ keyword เป็นคำๆแบบนี้นะคะ ถ้าจะเขียนคำ keyword อันใหม่ก็ให้เว้นวรรคก่อนแล้วเริ่มคำใหม่ตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ คำ keyword มันมีผลต่อการค้นหาอย่าลืมใส่ลงไปด้วยนะคะ ในส่วนของแถบด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบอักษรที่เราพิมพ์ลงไปค่ะ แต่สำหรับดาดาไม่ค่อยตั้งค่าในส่วนนี้นะคะ เมื่อข้อมูลรายละเอียดหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดบันทึกตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นจะกลับมาสู่หน้าจอนี้ก็ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ ตรงส่วนที่เป็นดอกจันสีแดง คือต้องบังคับให้ใส่ข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นดาจะเน้นไปที่ดอกจันสีแดงนะคะ ในส่วนของราคาสินค้าตรงนี้นะคะ ให้ใส่ราคาสินค้าที่เราต้องการตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ และในส่วนของจำนวนสินค้าตรงนี้นะคะ ก็คือสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าที่เราเพียงพอต่อการจัดส่งนั่นเองค่ะ เมื่อใส่ราคาเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ข้อมูลในกล่องบรรจุภัณฑ์ กดช่องนี้ได้เลยค่ะ ก็ให้ใส่น้ำหนักของสินค้า ซึ่งน้ำหนักสินค้าเนี่ยต้องรวมทั้งน้ำหนักกล่องบรรจุด้วยนะคะ น้ำหนักจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ ถ้าหากว่าน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมก็ให้ใส่ตัวเลข ศูนย์จุดห้าศูนย์ แบบนี้นะคะ และในส่วนด้านล่างก็ใส่ขนาดความยาว ความกว้าง ความสูงของกล่องที่เราจะใช้ในการแพ็คสินค้านะคะ ซึ่งความกว้าง ความยาว ความสูงของกล่องเนี่ยจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ใส่ข้อมูลตามช่องเสร็จแล้วให้กดบันทึกตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดยืนยันตรงนี้นะคะ เมื่อโชว์หน้าจอแบบนี้นั่นแสดงว่าการลงขายสินค้ากับ lazada ลงขายเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถกดกลับไปยังหน้าหลักตรงนี้ได้เลยค่ะ สินค้าที่ได้ลงขายเรียบร้อยแล้วจะอยู่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปก็จะเจอสินค้าของเราตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าการลงขายสินค้าของเรานั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาเรียนรู้วิธีการขายของกับ lazada ด้วยมือถือค่ะ สำหรับคลิปนี้ดาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ